เฮ้ย ม่วงแล้วครับ จำจำสักตัวหนึ่งเอ้ย เป็นไง ม่วงอยู่ เฮ้ย มาแล้วครับ มันควรที่จะต้องมาได้แล้ว ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม SummonersWar: Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่ม summon ข้ามขีดจำกัด และก็ scroll ส้มด้วย สองร้อย ใบ มาลองดูกันว่าเราจะมีตัวละคร ห้า ดาวกันบ้างหรือเปล่านะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin SummonersWar: Chronicles Genshin Impact Ragnarok X Next Generation และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ โดยปกติพื้นฐานแล้วถ้าพวกคิตตันเนี่ยเราควรที่ต้องเก็บไว้รีดัน ถ้าใครเล่นเป็นสายงบน้อยไม่ค่อยเติมนะครับ เพราะว่าการรีดันจะคุ้มมากจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยพัฒนาไปได้ไว แต่เรามันเป็นสายเกลือชานะครับ เราก็เลยต้องมาจัดหน่อยดีกว่านะ กับตู้อภินิหารตำนาน summoner ใครอยากดองคิตตันเพื่อให้ตัวละครเก่งก็ดองนะครับ ผมดองไม่ไหวนะมือมันชอบลั่นกดไปเออ และก็มารับในซองจดหมายเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยรางวัล login พิเศษ มี scroll นี้ด้วยเหรอครับนี่ โอเค ก็เปิดไปนะครับ รับมาสิเปิดไปเลยยังไม่ได้เปิดเลย เช็คก่อนตอนนี้มี scroll ส้มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แน่นอนว่าผมจะซื้ออีก ไอ ดี หนึ่งด้วยนะครับ ก็ต้องจัดเนาะแสดงว่าเขาแจกเหมือนกันหมดเนาะ scroll ธาตุ scroll ของดี ตัวนี้อาจจะตัวไม่ค่อยเยอะนะครับ มีตัวส้มอยู่ เก้าสิบเอ็ด ใบเท่านั้น ถ้ารวมกัน สอง ตัวก็ สองร้อย กว่าใบอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวลองดูผลของ scroll ธาตุกันก่อน จากที่ผมลองเปิดเซิร์ฟนอกไปนะ ตอนนั้นเคยได้ ห้า ดาวเลยนะครับ แต่ก็ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า จัดไปธาตุไฟ มอนการันตี สี่ ดาว แต่ถ้าแตกม่วงก็ยิ้ม นิ่งเลย <laughs> นิ่งเลยนะ วูบหมาป่าด้วยฮะ มนุษย์หมาป่าไม่พอได้เป็นตัวซ้ำนะครับ จัดไปธาตุน้ำ ขอม่วงหน่อย เหมือนช่วงนี้เขาน่าจะปรับเรทออกหรือเปล่า ตัวละครก็เลยอาจจะได้ยากนิดหนึ่งนะตัว ห้า ดาว ได้ลิตรน้ำมาครับวัวธาตุอาจจะไม่ค่อยโหด สู้แสงมืดไม่ได้ ถ้า สามสี่ ดาวนี่ต้องปั้นแสงมืด ยกเว้นบางตัวที่ใช้ในการผ่านด่าน อะไรเนี่ยไม่แตก ห้า ดาวเลยเหรอ โอกาสตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เราตีบวกนี่แตกเอาแตกเอานะครับ <laughs> ไม่ติดให้เลยสินะ งั้นก็ต่อมา มาจัดตู้จินไฟดีกว่านะครับสำหรับอีกหนึ่ง ไอ ดี เนี่ย ต้องบอกเลยว่า ไอ ดี นี้เกลือสุดๆ จินไฟเปิดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แล้วยังไม่ได้ ต้องกดสิครับผม เราอย่าไปยอม อาจจะมาก่อนก็ได้ แต่เมฆไม่ม่วงเลย เมฆไม่ม่วง และสี่ดาวแค่ตัวเดียวด้วย เออ ฮาปุนะครับ ไปต่ออีกสิบ ม่วง ม่วง สรุปคือม่วงการันตีสินะ อย่างนี้ ไม่นะ ไม่ม่วงไม่พอได้สามดาวด้วยนะครับ รับการันตีจัดไป ขอตัวนอกเหนือด้วยก็ได้ รอบการันตีคือเราต้องไปรับข้างนอก <laughs> เมฆไม่ม่วงนะครับ เนี่ยต้องมารับข้างนอก โอ้โห อย่างช้ำ สุดกว่านี้ก็น่าจะไม่มีอีกแล้วนะ สุดกว่านี้ก็เกิน หรืออะไร หรือมันเป็นปกติที่เหลือเราจะกลับตู้ธรรมดาแล้วกันนะครับ เพราะเราจะได้ลุ้นแสงม่วงด้วย จัดไป ตู้ธรรมดาอาจจะออกดีกว่าก็ได้ เมฆม่วงไป สี่ดาวสองตัวครับ ลุ้นแสงมืดอย่างเดียว เฮ้ย เอาแสง จบเลย สามดาว <laughs> สามดาว นึกว่าสี่ดาวยังพอได้เล่นนะครับ เปิดสกอร์นี่ก็มันเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไอ้ ต้องอย่างนี้ฮะ เมฆม่วง เมฆม่วงก็ต้องลุ้น ขอเป็นแสงมืด ไหนๆไอดีนี้ก็เกลือ เผื่อจะได้เล่นไอดีลองต่อ ไม่ได้นี่ อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับนี่ ขาวเกิล แล้ว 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 ความโกรธแค้นของฟากฟ้า โอ้โห นกแก้วลม รู้สึกว่าตัวนี้อยู่ tier B มั้ง เกลือจัดเลยครับ <laughs> โอ้โห ออกแต่ออกตัวเกลือ ถ้าธาตุน้ำน่าจะโหด ไปต่อ เมฆม่วงอีก จัดไปแบบต่อเนื่อง สี่ดาวตัวเดียวครับ รอบนี้ มนุษย์หมาป่าอีกแล้ว ไปต่ออีกสิบ ม่วง ม่วง เกิน ไปอีกสิบ เมฆม่วง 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 โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงไหมเนี่ย อุ้ย สี่ดาวสองตัวนะ สามตัวสิ เชิบ แต่ได้เป็นตัวซ้ำทั้งนั้นเลยนะ กดไปสิบ เมฆม่วงไป สี่ดาวตัวเดียวนะครับ นี่ก็คือที่เราเปิดได้สินะ มีนอกเหนือไหม ไม่มีด้วยนะครับ มา มาลองสกอร์สี่ห้าดาวดีกว่านะครับ ขอมงสักสองตัว สกอร์สิบใบ ไม่ถึงเก้าใบ เออ แสงมืดก็ได้ ลิดมาอีกแล้ว เปิดไปหนึ่ง เมฆม่วง โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กิฟฟอนเฉย ฮ่าเห็นแล้วเหนื่อยใจ เมฆไม่ม่วงเลยนะครับ อินเฟอร์โนด้วย กดไป จริงๆได้หนึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะเนี่ยถ้าไปเล่น ถ้าไม่ได้เลยเนี่ย คือมันจะ สุดเกินไปแล้วนะครับ ม่วงหน่อย ไม่มี เปิดไปอีกอ่ะ มันต้องเปิดอยู่แล้ว ชวิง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  <laughs> ธาตุหลักครบทุกธาตุสินะ แสงมืด ต้องไปหาเอาเอง ถึง แมวไฟนะครับ กดไป ไม่นะ ไม่จริง หมดยังเนี่ย จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแค่ใบเดียวด้วย ไอ้ดีนี้ดูทรงน่าจะไม่ได้ไปต่อ คิดดูอะท้องฟ้าสีม่วงยังไม่มีเห็นเลยนะ <laughs> ก็ตามสภาพ ฉะนั้นกลับมาไอดีหลักของเราดีกว่านะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ขอเปิดไปส้มไปก่อน ผมอยากจะได้จินไฟตัวมาอัปเกรดเลเวล skill ปกติก็จะเปิดตู้ล่าง แต่รอบนี้ขอเป็นจินไฟนะครับ ยังไม่ได้ไม่ได้เลยก็น่าจะได้ตัวมาก่อน สีฟ้าหมดเลย เฮ้ยสุ่มต่อครับ ขอม่วง แสงมืด ตัวนอกเหนือ สกิปปะ ชึง รอบนี้แหละม่วง ฟ้ามันต้องครึ้ม สี่ดาวสามตัวนะครับ ข้ามไป ได้พิกซี่มืดนะ แต่ก็เท่านั้น ส่วนใหญ่น่าจะทำตัวละครผ่านด่านครบแล้วนะครับ ไม่มีเลย เปลี่ยนไปสกอร์ธรรมดาก่อนรอบหนึ่ง เขาเรียกว่ามันต้องตัดดวง แล้วก็กลับมา เปิดตู้จิน ชวิงชวิงชวิง เหมือนเดิมครับ ไปสิบ สิบนี้สิบนี้ บางคนซื้อแพ็กเกจนี้ได้ตัวห้าดาวถึงสามตัวเลยนะครับ ไม่นะเราจะไม่ได้สักตัวนี่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ดีที่เราเป็นไปแล้วนะ <laughs> ม่วงม่วงหน่อย แม่มดจอมคาถาเฉย เหมือนสกอร์ธรรมดา เฮ้ยม่วงแล้วครับ ม่วงแล้วม่วงแล้ว ต้องลุ้นแล้วล่ะตัวไหน ขอแสงมืดไป
I'll set your soul on fire.
เขียวไฟ เสย สาวคุมนรกนะครับ ได้อยู่ ดีกว่าได้ตัวเกลือ แต่มาทั้งสามตัวก็จะดีมากเห็นบางคนได้สามตัวเลยนะ เมฆม่วงออกถึงสาม ของเราก็ต่อไป นิ่ง ไปต่ออีกรอบนี้นะครับ รอบนี้แล้วครับ อีกสักทีโอ้ย <laughs> ต้องตัดบทนิดนึง ต้นบท สลับประตูลิงเปิดสักทีหนึ่ง หนึ่งสกอร์นะครับแล้วก็กลับไปเปิดตู้จิน มาเมฆม่วงเมฆม่วง ม่วงก็เขื่อแล้ว กลับไปตู้น้ำ ได้เคียวมาแล้ว ต้องเคียวมาอีกตัวหนึ่ง กลับไปตู้จินต่อฮะชวิงชวิงชวิง โอ้โอ้ สี่ดาวมาซะเยอะเลยนะครับ <laughs> แสงมืดก็ได้ได้ใช้เหมือนกัน แต่ไม่มีเลยนะ ได้เป็นแมวเฉย ก็ต้องเก็บไว้แหละเนาะ ไปครับจัดอีกสิบ เมฆม่วงเมฆม่วงเมฆม่วง สุดท้ายของเรา สำหรับ scroll ส้มแบบสิบ เขาเรียกว่าเป็นการเก็บคอลเลกชันให้ครบนะครับ <laughs> การเก็บคอลเลกชันแบบนี้ไม่ค่อยน่าภูมิใจสักเท่าไหร่เลยนะ มาเปิด scroll ธาตุกันต่อนะครับ สี่ห้าดาว ขอห้าดาวธาตุไฟ จำจำ สักตัวหนึ่งเอ้ยเป็นไงม่วงอยู่ แพนด้าก็ได้
What is this burning thirst?
แวมไพร์ไฟนะครับ ซับ รู้สึกว่าแวมไพร์ไฟค่อนข้างดีอยู่ เอามาใช้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้ ดีกว่าตัวอื่น <laughs> scroll ฟรียังได้ตัว scroll ส้มไม่ฟรีตัวไม่ค่อยอยากจะได้ scroll น้ำจัดไปอีกสัก scroll หนึ่ง โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ป๋าเปลี่ยน ฮ่าย มนุษย์หมาป่า จัดไปที่ scroll ลมครับ ม่วงแล้วก็ต้องม่วงอีก ไปให้สุดอย่าหยุดที่ แค่ส้ม ได้กิ้งก่าเฉย ก็มาตู้ summon ในตำนานดีกว่านะครับ สี่ห้าดาวจัดไป ขอม่วง สี่ดาวถ้าเป็นมืดก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ แต่ไม่ออกนี่มันคือ ยังไงกัน ยังไงกัน แมวเหมียวอีกแล้วไปต่อ เมฆม่วงหน่อย ต้องไปขาดสักนิดหนึ่งสกอร์ธรรมดาสักสิบ แล้วก็กลับมา ห้าดาว ไม่มีเลยครับห้าดาว ไปอีก มันต้องรัวสินะ สวยๆม่วงหน่อย อะไรครับนี่ แปดใบจะไม่ออกเลยเหรอ สกอร์ระดับตำนานเลยนะเนี่ย อีกสองใบสุดท้ายแล้วสินะ เฮ้ย มาแล้วครับ มันควรที่จะต้องมาได้แล้ว โอ้โห คิเมล่าไฟ อะไรครับนี่ คิเมล่าแสงหน่อยก็ไม่ได้นะจะได้ตัวเท่ๆ สกอร์ใบสุดท้าย ของระดับตำนาน แพนกวินไป <laughs> เขาบอกเอาแพนกวินไปกิน นี่คือ rate ปกติ เปิดอีกใบหนึ่ง โอเค แล้วเราก็กลับมาดูที่ตู้ summon ข้ามขีดจำกัด ขอแสงมืดตัวไหนก็ได้ อยากได้เป็นนักบวชอสูรหรือบีสมองเพราะตัวละครมันเท่เกินห้ามใจ กดไปเลย สกอร์การันตี การันตี แสงมืด
I'll accept your challenge. Trust me.
อ่า โหดอยู่โหดอยู่ตัวนี้โหดอยู่ แต่ปั้นหรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ก็คือที่เราเปิดไปซินนะ ผลประกอบการเรียกได้ว่า ห้า ดาวได้มา สี่ ตัวนะครับ ถ้าไม่รวมการันตีก็ สาม ตัว มีเคียว คิเมล่า เอ้ย นี่มันแก๊งธาตุไฟทั้งนั้นเลยนี่ เหมือนเขาอยากให้ผมเล่นธาตุไฟ มีลมแซมมาตัวเดียวเองครับ แม่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ขออีกสักสกอร์หนึ่งข้องใจเหลือเกิน แสงมืดทำไมไม่ออก ใช่ไหม ของดีมันต้องออกแล้วล่ะ <laughs> คิเมล่าน้ำเชย อะไรครับนี้ มาทั้งน้ำทั้งไฟ